Có đúng Con đứng đúng này dầu mưa hoang đó Đứng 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 này, phải phàng phút cả chứ đứng hoang còn kể Đứng đứng, anh hén đúng Ê Khắc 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 ai chẹp khắc nó Chị bỏ cần đúng เอาลยเอาเลยยกเ,เลยยกเ,เลยบุกเบิกบรรยากาศพี่เจ้าพี่น้องตักแห่ขึ้นเริ่มไปสิเทพื้นเนาะอ่าเตรียมถล่มน้องจ้อยถือว่าน้องจ้อยก็แข็งแหงพี่น้องเลยอ่าเอฟซีเป็นว่าค่ะคนบทธรรมดานี่ยู่บุขึ้นเลยเนาะ น้องจ้อยถือว่าแข็งแงอะพี่น้องเลยเนาะตัวน้อยแต่ว่าอ่าแข็งแงคนเคยอันแบบอ่าถูกเียถูกงานตั้งแต่น้อยพี่น้องวิงานตั้งแต่น้อยน้เพิ่นก็ได้พี่น้องเลยเนาะแบบดไห้ดนาตั้งแต่อยยังน้อยกว่านี้เพิ่นยังอ่าเฮ็ดเียพี่น้องคือน้องจ้อยก็ได้อืมก็เลยแเป็นคนแบบแข็งแหงตั้งแต่น้อยเนาะวิเ็งานสู้ทนก็ ได้ชูมือนี่ทีนึงเลยอ้าวสบายดีเด้อเนาะเจ้าอยู่ใส่ปลาโตโอ้เราบังได้เลยอย่ากชวนง่ายค้างก็ได้เนาะเรียบร้อยได้ปลาโตขวายได้เลยยาวลายเด้อน้องจ้อยเราทักเราเนี่ยมันให็นบ่เราคำแอลบุญกปอตึ้งยาวเห็ียดห้างก็ค่อยเดี่ อ๋อแล้วหนูเปลี <parfois> ่ยนน้องเพิ่ร์ดเด้อคนละห้องว่าเพิ่นว่าอู้ยเดี๋ยวยังไปเบิ่งประตูพี่น้องคือว่าทางพ่อไปเห็ดแล้วแล้วเนาะวงหนึ่งไปรีวิวเบิ่งว่าสีน้าตามันออกมาเป็นแบบใดพี่น้องเงอ่ามันสีงามเลยบอกน้องหลักกับเราเคยเห็นจ้าเกลือพี่น้องเนี่ยแล้วกับเราเคยเห็ดน้ำเนาะ ตั้งแต่เหตุงานมาบ่าวสิเป็นงานนันช้บุญแล้วก็งานส่วนตัวพี่น้องกับบุคคลแบบนี้จ้าเพื่อนเนาะยังไงสิไปเบิ่งมันเต็มจังได้มันสีงามบอใช้ได้บอพี่น้องเลยแต่ว่บบามันงามกับไปเบื้องกำกันพี่น้องจังได้กันเนาะยังไงก็ดูยังทันเห็นฮะมม่ยังสิหนึ่งเข้าวบอหนะี่ง Ừ, Những thân của thiên ngô tư thời Ngak, anh anh yu gì đó nguồn cho ai Ngaki, nó yu nông Ngaki, thằng yu là cái anh thân thân Ngaki, anh yu đã. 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 Ngaki, anh อปเนี้ยฟาบหัวเนี้ยมาใจเป็นะเป็นะคุณตักเหียวบ่เอา้อแล้ว่จักล้อแล้รน้องจ้อยเอาอีกล้อหนึ่งบอเตยนะผู้ล่กหกล้อบอ เดว่ยวักล่อ Salvador, ใส่แต่ละห่องถึงจะใส่ไม่เศร้าจักรล่อพกเลยพวกล่อเปลี่ยนกับู้เราพกล่อใช่ไม่เล okay. ่นจ้ะ นี่ตะบึงกอหลาบนะจิคงุหลาบหามหน้านะโยนห็่บอยนนะเนยมึนผ่านะตปวนโอ้ใส่มาบึงบึงใบกลใบก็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 ใก็ิบก็ก็บก็ใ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 บก็กบบบบบ ai đang chơi lui nước ngọt Ôi Đi mà ăn Đừng con Nhiều ăn làm trời <laughs> <Nhát rồi>. <cười> <cười> tắc mày tắt mày lấy cái đây quay phụt cái này quay đây xa có câu bạn không <laughs> <laughs> ừ. <laughs> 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 ฮะลดทรายเพื่นมาเปล่าเ่าอ่เอ้าสบายดีทั้งพอทังได้เรียบร้อยแล้วบอกระตู้รหางเรีววันนึ่งเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวยังไปเบิ้งถ้าถ้าบอกบนบนกระถอกชรายก่อนเนาะเอาเอาลงบังไดพ่อล่า

เกลังเข้าม oh, ้าบ่ะพ่อเอ้มาเล่าสีอู่อู่อ่น่อก็มาขามนะอย่าบอกได้ขาน่ะเฮ้ยขาเรียบร้อยแล้วเนาะวิญญาณเนาะคนลลยอยู่ตักออกพี่น้องตักออกมาใจเจ้าจไปยู้ได้ยูก็ได้รถใหญ่ตักออกก็ได้หลยขันยู่ได้ีุ่้มนี่แล้วเนาะฉุกได้เนาะก็นั้นแะ่ได้เนาะ กับบางงานนทรายเขามาพี่น้องเลยทางกับคอนข้างสิระบาดไงเด้อเนาะพี่น้องเลยเปื้อนทัวฝนหาสิเท้าตกฝน,นตกพี่น้องเลยทรายกับพอดีเบิดเลยเนาะทรายก็ได้พอดีเพ่นมาต่อ Đây là sắm ừ. đấy, thế nào nghe Thế phương bớt bất đơi Tắt thế phương vào này Nào Thế mà tắt mà bỏ mong em kha là bỏ phương tắt đấy loại chắc Được kha đâu Có nữa ว่าเช่ได้ถอกใกก่ตะบึงเชื่อได้ตักอยูุ่่นเละบ่จ่าเจ้ายงตายยังตายเนาะเอาลูกไทยไปแกวีวเอาไทยกวงเงนทนตีนมันะเสือไปจนง็เอามาดอ๊อกอยู่ฝั่งพี่พน,น้องเลยกกขามู้ขาวๆนะไก่ ก็ไดสองนะไปก็มีายม้าจอนเข่าแม่จรพนพี่น้องไงงามมะไรเนาะเขียวแต่จอนเข่าเพิ่นเข่าเข่าหน้าบ้านเนาะบ่จ้าคือชิงงามพี่น้องไง หน้าฟุน่นแต่น้าฟุ่นนะเนหมืเดิมไม่ได้ใช้ปุ๋ยกันยังงามมั้งเนี่เกลียวดำขลิ่มไม่ได้ใช้ปุ๋ยนะไมไ่ใช้ปุ๋ยจักจิซ้มได้แต่กัญญามันกระชิด่ดอยากหลายๆแนะ่น้อหน้าฟุน่น <c ười> หน้าฟุน่นีนะ่จริงๆคันลกโอ้ยขักเลย Nè, cả nhà có bán nịt thì luôn rồi <laughs> Con bóc cả xì nhăng bên đây, nó Đâu sang thám phò, cần cả ủa quá, mình nó tôi bỏ đấy, thay chút gì đấy

Ồ, <laughs> oh, thấy trời thoang nè. Ơn chúc choi mấy thời <laughs> thoang. <laughs> Ơn chúc <laughs> choi. Hả? Ôi hay hay mà chúc lơ nè. ve sắp. ve phun nhạt mười

มาหออพี่นะกัวเบาเป็นขุนเลยหรือลมสุดท้างเ <c oughs> บิดมือคันเดียวออพอจะเข่ามาหาหนังลมเลยพอไปหากะได้หาเห <c oughs> น,นื่น<ะ>อยแล้วป่ะห,หากระได้หาไอ้ไหมอจ้า,าโอ๊ยพี่น้องเลยมาแล้วพโอโอ,อโะท Đây. Khá là chắc mà. Viết viết viết. Ô. <laughs> <laughs> nhà lồm <lôn> đây. Nha, lốt. Nha, vừa chuột sượt chuột sượt cũng xài hay cái nông này ừ, ơi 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 Ôi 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 ơi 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 con này ơi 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 con khăn bự cứ chỉ đấy chạy dữ thằng ngáo thằng ngáo luôn à, đó. Ba, lột, Nó tệm nốt bản con không anh Đúng không? Phòng thèm, ở thèm lột nhanh thế nó chọt ngay khăn luôn Nó chọt ngay เห็นนจอนพี่น้องเลยรถใหญ่มากไร่ค้าอยู่พุ่งเอารถต้อยมาเจ็ดส่วนใส่ให้ mẹ con xám hết con cưng cho lèn nhá mày tròn Nhan luột bọn nó lên thì <laughs> เอาต่อๆกันนี่แหละ ไชมาเบ่งประตูก่อนพี่ยังได้ประตูนี่ได้เราบอยังอยู่ตอขอบพี่นมเลยบ่งหน้าตาข้างในข้างนอกมันเป็นยังไงดีดเอาเป็นสี่เหลี่ยมเนาะตกกอแล้องเนยมุมบอกะตู มุมงมีนะกือาเเมุมไปกึมเนาะได้เลยอเี้นะงบนเโอเคเปนยองใชเรียบร้อยแล้วว่าพ่อบาทนียอ่ายน้งจ้อยมารีวิวมาบึงดูลองดึงดูนะเดา๋ยามือห้อเด้อดึง <c oughs> ดึดง <c oughs> ดึนกลางกลางเลยดึงแงงะโอ้ไปฟังพูดกันสิดึนวางหมนกันเดึนดึงงแงๆด้เออขักัอาไมอาไมเอา่เออปิดแจ็บขักเนาะเอาหนี้เอาหนี้เอึงตันี้เอเอามือหองไวน่ตีเดี๋ยวเอาเบอรงขันะแล้วเอาเบอร์ได้บ้าพอดข้างร้างก็ไ โอ้ขาดอยู่พี่น้งงนองเนาะนี่อสาธุสุดยอดขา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 ดงามอยู่ได้เนาะมาเห็นแล้วก็ได้มีเลือแค่ย่อไส้พี่น้องเ <c oughs> ลยเดือด <c oughs> ลอยเดือดลอยแล้วไปแล้วบานหนึง่งเนาะมีจักวงพอนหนิ่งทางเบิดจักวงฟกบ่อฟกปองมาหาบ้านพี่น้อง <c oughs> <c oughs> เอ้ยพี่าน้องจ้อยเลือดติดหนาจ้านะเลือดฮะเนี่ยังประตูนี่บ่ประตูนี่ดังบ่เดี๋ยวคพด้เอาประเอาเอาหัวปอนีนมากินเหรเลือดเลยสบายดีโดยจจยงเรงกบจเรงพวกบนะจะปะเองก็ได้ของแท้แท่เลยเนาะั ง่ายเนาะถ้ากเยอะพี่น้องอัดง่ายกึบกึบเนาะคิดแบบชี้พี่น้องเลยประตูนี่มองว่าหายหุบมาแน่ไอ้เนี่ยถ่ายหุบแน่น้าดึงประตูใหม่พี่น้องเลยคักเนาะอืมเยอดสุดยอดะพลังงาเริ่มอ่าเพิ่มขี่นตรงอื่

คัมเยยบได้มันแหลวเละเละแลเอามาฟุนพุชฟิดเยอะๆชายรุตไปจั๊กฮะนะพุจะมันได้อยู่แล้วโหลดไเออรหลดใหญ่เพิ่นเขามาไร่พี่น้องเพิ่นตักใส่รหลดน้อยเขามาถอกเนาะอ่าเขามาถอกอยู่ นี่พี่น้องไงรถไ่เข้ามามันลมเป็นบุเล่บุกา้าเข้ามาเจนเอาตักเซ่รถน้อยคันนี้เนาะเข้ามาส่อเดี๋ยวมาอีกแล้วคันที่สองพี่น้องไงสามรถเห็นว่าคันสองในย่นมยนกะลมได้เนาะ <c ười> เ,เองได้มาอีกแล้วนะโอ้ขาบอกวุนเดอร์พอให้เพิ่นลงวังได้ข่างนะหันบอถอกน้ำกันมาเลยเนาะกันถอกได้กันถอกกองเดียวหรอกอ่ะ

คักเนาะแบบทรายนี่ยแบบคักพี่น้องเมื่อนี้นี่แบบข,อขอ่อยม,ม,ม,มีงามทรายหล่อนมามาหล่อนีงาม ด,ด,วดาวรถดดำน้อยกำลังมาปูนอยู่อพอปองยิ้มค่ายบนฐานลงตรงไดนลงลงนี่ก็ได้เจะให้เขาเมียแป้นนี่ลงตรงนี่ก็ได้ อีกรถหนึ่งเนาะอ๋อได้คุณได<ห>้เลยด้วยมาได้ลราบอโอเคโอเคเกมเข้ามาผสมเลยจ้าตอนนี้ก็เป็นเวลาสองโมงครึ่องเห็นงเลยายสองเนาะ มาผู้ชมคูณเด้อโอเคโอเค ใช่เป็นน้ากวาสามเหลี่ยมนลยนะหัวใจวะหลับลองเราเพื่อนไปจอดงามเนนอนพี่น้องเลยใช่จุบดสวนเบอดให้คยายคนตาได้ไ้ชมรถถึงเจ้าน <c oughs> ไปโอเคพี่น้องเลยต่อประมาณนี้แล้วเนาะสมบับิที่มีขน้องหลากจิ๋วโซล่าพี่ก่อนพี่น้องเลยไปพบอๆกันคลิปต่อไปมาเลยเนาะสหรับิที่นี้ก็ต้องขอบคุณขอบคุณเพื่อนพี่น้องอุจีเนาะที่หักแพงพี่น้องเลยเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหลาาเนาะแบบขอบุญขอบคุณในลายพี่น้องเลยเนาะแบบคิดความโฆษณาให้น้องหลาาพี่น้องเลยตัดกันพี่น้องเลยพี่น้องก็ต้อง หายคิดถอดตัวลากที่ก้อนพี่น้องไปคุยกันคลิปต่อไปเนาะบ๊อด